สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำทุกท่านนะครับ โอ้โห งานนี้โป๊แตกเงิบกระจายทั้งโซเชียลกันเลยทีเดียวนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน กรณีที่พระเอกลิเกทำคลิปหลุด แต่จงใจตั้งใจปล่อยคลิปหัวนมโผล่ลงสื่อนะครับ เอฟ ซี งานนี้ถึงขั้นทวงค่าปั่นกระแสกลางโซเชียลกันเลยทีเดียวนะครับ เอากับเขาสิโป๊ะแล้วโป๊ะอีกโป๊ะต่อไป ก็ว่าทำไมแม่ใหญ่หมอลำพอพอถึงได้เฉยๆนะครับ แล้วก็ออกมาปกป้องผัวเด็กของเธอ ที่โดน เอฟ ซี ชาวเน็ตรุมด่าถึงความไม่เหมาะสมนะครับ เอฟ ซี โดยทางเพจอีเซียมลุยแหลก ได้โพสต์ข้อความว่า ฮ่าฮ่าสัตว์ช็อตฟีลกลางสาธารณะฮ่าฮ่านะครับ และทางเพจบำบัดความเผือกก็ได้โพสต์ข้อความ โดยมีข้อความว่า อุ๊ย ทวงค่าปั่นกระแสกันออกสื่อเลยหรือ ฮ่าฮ่าฮ่างั้นคลิปก็คงไม่หลุดหรอก ตั้งใจปล่อยเรียกกระแสแหละ อยากหัวคนที่สงสารเขาเด้นะนะครับ เอฟ ซี โอ้โห เล่นกันแบบนี้เลยนะครับ สร้างกระแสเพื่อหวังผลในการไลฟ์สดขายสินค้าของตนเอง เพื่อจะได้มียอดวิวและผู้ชมเข้ามาสั่งซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์ของตนเองนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน แต่ว่างานนี้หลุดโป๊ะแตกจนได้ ปิดไม่มิดจริงๆนะครับ เอฟ ซี ถึงขั้นทวงค่าปั่นกระแสกลางสื่อสาธารณะ เป็นที่อับอายชาวโลกยิ่งนักนะครับทำอะไรออกมานี้โบ๊ะบะมากนะครับ เอฟ ซี ไม่รู้จะสงสารหรือหัวเราะกันดีนะครับ ที่มีติ่ง เอฟ ซี ต่างๆออกมาสงสารและปกป้องการกระทำของพระเอกลิเกนะครับ แต่ว่างานนี้ความจริงถูกเปิดเผย ว่ามีการปั่นกระแสและเรียกเงินค่าปั่นกระแสด้วยนะครับ คนที่เข้ามาสงสารพวกเขาจะทำหน้ากันยังไง เมื่อรู้ว่าตนเองโดนหลอกซ้ำซากนะครับสำหรับติ่งน้ำหมากของแม่ใหญ่พอพอนะครับ งานนี้ก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เยอะเลยนะครับ โดยท่านแรกก็บอกว่าขี้เดียดเด้เนาะเฮ็ดนางเป็นหนักถึงขั้นโชว์ตัวเองขนาดนี้หรือทำอะไรกะโป๊ะ อยากหัวขวัญยายกับหลานตะนายคักนะครับ เอฟ ซี ท่านต่อมาก็บอกว่าเก็ตเลยทีนี้ไม่ใช่คลิปหลุดแล้วล่ะ ตั้งใจปล่อยสร้างกระแสนี่เอง ตอนแรกฉันก็สงสาร แต่พอเห็นยังปากเจียวอยู่ ก็เลยเลิกสงสารสมสมสม อันนี้รอดเด้อเชื่อว่าผัวเมียเทสเดียวกันแต่ไหนแต่ไรนะครับ เอฟ ซี อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าทวงกันกลางสาธารณะเลยนะหญิงแม่เอ็นดูหนูไปขอบคุณอีกอบอีกระเทยแก่มาขี้เรื้อนเนี่ยนะ ฮ่าฮ่า แบบนี้ก็มีด้วย ถึงนางจะยิ้มก็ยิ้มแบบคนอมทุกข์ ดังได้ก็ดับได้ อย่าลืมนะเธอ แต่ตอนนี้นางกำลังริบหรี่แล้ว หนูเฒ่า ฮ่าฮ่าฮ่านะครับ เอฟ ซี นี่ก็เป็นความคิดเห็นของชาวเน็ต ที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในเพจบำบัดความเผือก วี หนึ่ง นะครับ เอฟ ซี ใดๆก็ตามนะครับโซเชียลเสียงแตกนะครับ ก็มี เอฟ ซี บางกลุ่มบางท่าน เขาก็บอกว่าแหมใครๆเขาก็ทำกันปั่นกระแสนะนะครับ เอฟ ซี บางกลุ่มเขาก็บอกว่าเนี่ยน่าเกลียดปลอมทั้งเพจะทำอะไรแต่ละอย่างโป๊ะตลอดนะครับ เอฟ ซี ก็อย่างว่าแหละครับนานาจิตตัง สุดแท้แต่ใครจะคิดกันยังไงนะครับ ก็ตามอัธยาศัยนะครับ เอฟ ซี ความคิดของคนเราไม่อาจห้ามกันได้จริงๆนะครับ มากคนก็มากความเป็นธรรมดานะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน แล้วท่านล่ะมีความคิดเห็นกันอย่างไรกับเรื่องนี้นะครับ